สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงความรักประจำเดือนธันวาคมนะคะ ของราศีกันย์ ก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ต้องบอกก่อนนะคะสำหรับช่องนี้จะนับราศีตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ราศีอื่นนับยังไงไปดูตรงคลิป description box ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวจะพิมพ์บอกไว้ โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นจะพูดถึงภาพรวมในช่วงเดือนธันวาคมก่อนนะคะ ของราศีกันย์ว่าเป็นยังไงบ้าง ภาพรวมแล้วแต่หน้าไพ่จะขึ้นเนาะ The Star ดูดีเลยนะ Hangman แล้วก็ขอไพ่ Oracle อีกสักใบหนึ่ง โอเค ใจเย็นแบบ reverse มันเหมือน คือเหมือนเป็นช่วงที่แบบอารมณ์ประมาณว่าในหัวเรามีแบบความคิดที่จะทำอะไรเยอะแยะมากเข้ามาแบบพุ่งเข้ามาแบบเร็วจีเลย แล้วมันก็เลยเป็นช่วงที่แบบโฟกัส หรือว่าสมมติมีไอเดียอะไรพุ่งเข้ามาเราก็จดไว้ หรือว่าพยายามรีบที่จะทำสิ่งนั้นก่อนที่ไฟมันจะหมด ก่อนที่ไฟจะมอดอารมณ์นั้นนะคะ มันก็เลยเป็นช่วงที่ไปโฟกัส เรื่องงาน เป็นหลัก หรืออะไรที่เข้ามาในหัวเราตอนเนี้ย เรา คือมันเด่นเรื่องการที่จะใช้ความคิดนะ อืม ใช้ความคิดวางแผน มากๆ ใช้ความคิดวางแผน คิดเรื่องอะไรไว้ก็จดเอาไว้ก่อน บันทึกเอาไว้ก่อน อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะกับการที่จะแบบ take action ออกไป หรือว่าลงมือทำขนาดนั้น อย่างเช่นเราอาจจะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ เช่น เราวางแผนที่จะทำธุรกิจอะไรบางอย่างเนี่ย หรือว่า อ่ะ ยกตัวอย่างไปเลย ทำงานเป็นนักเขียน เป็นนักเขียน แล้วอยู่ๆเราแบบ นึกขึ้นมาได้ว่าจะทำพล็อตเรื่องแบบนั้นแบบนี้ แล้วมันก็เลยเป็นสภาวะที่แบบไปหาข้อมูล ไปพยายามไปเก็บข้อมูล ศึกษาเรื่องที่เราจะทำ แล้วก็เริ่มที่จะเขียนขึ้นมาเพิ่มนะคะ แต่ก็ยังคงไม่ได้เอาลงขนาดนั้นนะ อาจจะแบบเขียนร่างขึ้นมาก่อน แบบร่างพล็อตเรื่องอย่างนู้นอย่างนี้ อารมณ์นั้น อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะ อืม มันเป็นอารมณ์นั้นเลย แล้วมันก็อาจจะมีความรู้สึกว่า มันจะต้องใช้เวลาใช้ความอดทนสูงอะ หรือบางคนคือทุ่มเทมาก ต้องใช้ความสามารถแบบเฉพาะทางเฉพาะด้านเยอะๆเลยในช่วงเนี้ย ช่วงเดือนธันวาคม นะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจาะดีกว่าว่าความรักจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะพูดไปทุกสถานะเลยนะคะ เปรียบเทียบจากที่ผ่านมากับเดือนธันวาคม โอเคค่ะ เริ่มต้นด้วยคนโสดเนาะ คนโสดความรักเป็นยังไงที่ผ่านมา The World High Priestess สามดาบ Queen of Coins คนโสดเนี่ย มองว่า บางคนอยากจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ยังอยู่ อยากอยู่สงบสงบในที่ของเรา ไม่ได้อยากจะเจอความวุ่นวาย หรือไม่ได้อยากจะเจอความสัมพันธ์ที่มัน มี คนอื่น มีรักซ้อน มีมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือบางคนอะอยู่นิ่งๆเฉยๆ มันก็มีปัญหา มีอุปสรรคเข้ามา บางคนอยู่เฉยๆ ก็ไปเป็นมือที่สาม ไปเป็น อุปสรรคระหว่างเรากับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย ไปเป็นรักสามเศร้า ทั้งที่เราก็ไม่ได้อยากจะเป็นเลยอะ หรือบางคนรู้สึกว่ามันเจอมาเยอะแล้วแบบ ยังอยาก ที่จะดูไปก่อนไม่ได้รีบอะ เพราะว่ากลัวจะเป็นแบบเดิมอีก จะไปเจอคนเจ้าชู้อีก หรือเขามีใครมีเจ้าของแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ มันเป็นอารมณ์นั้นเลยอะ มันก็เลยในช่วงนี้ก็ไปโฟกัสเรื่อง การทำงานหาเงินใช้ชีวิต เป็นหลัก แต่คนเข้ามาเราก็ไม่ได้ปิดกั้นขนาดนั้น ก็แค่ดูไปยาวๆ ดูให้ดีให้มั่นคงก่อน ให้มั่นใจในระดับหนึ่ง นะคะ ต่อมาขอดูเป็นช่วงเดือนธันวาคมเนาะ ความรักเป็นยังไงคนโสด สี่ถ้วย High Priestess ซ้ำเหมือนเดิมเลย Queen of Inspiration แล้วก็ The Fool โอเค เนี่ยมันก็ยังคงแบบอยู่ในที่ของตัวเอง ยังอยู่แบบสงบสงบ มีใครเข้ามาก็คุยนะคะ แต่มองว่ายังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่จริงจังเลยนะคะ ซึ่ง The Fool มันเป็นความรักที่แบบ ยังไม่ได้คาดหวังอะ เข้ามาคุยเล่นได้ เข้ามาหยอดเข้ามาจีบ หรือเป็น friend with benefit หรืออะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ว่ายังไม่พร้อมกับความสัมพันธ์ที่จริงจังหรือชัดเจน อืม คนที่เข้ามาเราก็รู้สึกว่ายังไม่ใช่ ยังไม่ตอบโจทย์ เราอาจจะมีอะไรที่เรารู้สึกมีไฟมากกว่า อย่างเช่น เราอาจจะมีไฟในการทำงานมากในช่วงนี้ ก็เลยความรักเข้ามามันก็ ก็เรื่อยๆ ก็ยังไม่ได้โฟกัสขนาดนั้น แต่คือด้วยความที่ The High Priestess อะค่ะ มันเป็นไพ่ที่มีเสน่ห์อะ อยู่เฉยๆก็มีคนเข้ามา คือเราน่าจะมีคนเข้าเยอะ เข้าหาเยอะนะคะ สำหรับคนโสดราศีกันเนี่ย ถือว่ามีคนเข้าหาเยอะ แต่มันก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าเราแบบจะรับคนนั้นเข้ามาไหม เราจะเลือกใคร มันก็อีกเรื่องหนึ่ง มันขึ้นอยู่กับเราทั้งสิ้น หรือบางทีมันขึ้นอยู่กับอารมณ์ด้วย บางทีอารมณ์อยากที่จะอ้อน อยากที่จะมีคนคุย มันก็มี แต่อารมณ์ที่อยากจะอยู่อโลนมันก็อยู่นะคะ คือแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้ บางทีเรายังไม่รู้ใจตัวเองเลย อืม ยังดูว้าวุ่นในใจอยู่เลย ยังดูสับสน คือมันอาจจะเป็นฟีลที่แบบยังหาสิ่งที่ใช่ในชีวิตอยู่เลยอะค่ะ ในตอนนี้งานเราก็ยังไม่เจอ คือแบบกำลังจะหางานที่มันเข้ากับเราอยู่เลยอะ อืม หรือเรื่องความรักก็ ก็ด้วย ก็ยังหาคนที่ใช่ แต่ก็ยังไม่ได้เจอ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวขอดูราศีนะคะ มีราศีอะไรบ้าง ของเขาเนาะ ราศีเขามีเกณฑ์เป็นราศีอะไร Pisces มีน Gemini มิถุน แล้วก็ Libra ตุลนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ขอดูก่อนว่าที่ผ่านมาความรักเป็นยังไงบ้าง King of Wands เอ้ย King of Swords เก้าถ้วย เจ็ดเหรียญ Queen of Swords ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย อืม มันเหมือนยังมีอะไรมาขวางกั้นเรากับเขาอยู่นะ อย่างเช่น ยังติดความสบาย ยังติด ยังคงแบบรู้สึก ว่าสถานะที่เป็นอยู่ตอนนี้มันโอเคดีแล้ว มันสบาย มันไม่ต้องถูกกดดันกันมากอะ อืม หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้ดีลกับคนที่รู้สึกว่า มันเหมือนกันไปหมด มัน เหมือนกันหลายๆอย่าง นะคะ หรือมีความมั่นใจในตัวเองที่สูง คือแบบมีความคิดที่ว่าสมมติถ้าได้มาจริงจังกันจริงๆอะ กลัวว่าจะไปไม่รอด เพราะว่าต่างฝ่ายต่างแบบ มีกฎของตัวเองว่าต้องเป็นแบบนู้นแบบนี้อย่างเงี้ย มีข้อจำกัด ในความสัมพันธ์ นะคะ คืออาจจะไม่ใช่ความรักที่มัน หวานโรแมนติกอะไรอะ คือถ้าสองคนนี้คือถ้ามีปัญหาหรือทะเลาะกันก็คือหนักเลยนะ เพราะมันเหมือนไฟสุมไฟสุมเข้ากันอะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่าง มีความอีโก้ มีความมั่นใจในแบบของตัวเองที่แบบ คืออารมณ์แบบแคร์ตัวเองอะ แคร์ตัวเองเป็นหลักทั้งคู่เลยนะคะ อืม แล้วก็ยังติดสบาย ยังแบบถ้าสมมติมาคบกันแล้วมันจะต้องจริงจัง ยังไม่อยากให้เป็นแบบนั้นไง ยังอยากที่จะดูไปก่อน ยาวๆ เพราะว่าบางอย่างก็รู้สึกว่ายังไม่ใช่ บางอย่างก็ยังต้องปรับกันเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นดูเหมือนก็ยังพอใจกับสถานะที่เป็นตอนเนี้ย มองว่าทั้งคู่นะ อืม แล้วก็ขอดูนะคะ ความรักในเดือนธันวาคมเป็นยังไง เก้าไม้ เอ่อ สิบเหรียญ The Star The Magician ดูดีขึ้นนะคะ ความรักในช่วงเดือน อ่า ช่วงเดือนธันวาคมเนาะ มันดูดีขึ้นในที่นี้ก็คืออาจจะแบบต่างฝ่ายต่างพูดคุยกันชัดเจนนะว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันสถานะไหนกันแน่ คือมันเหมือนมีอารมณ์เหมือนมีความเข้าใจกันอะว่าแบบ คุยกันแบบไหน หรืออาจจะพูดว่าในอนาคต จะดำเนินต่อไปในทิศไหน อย่างเช่นอาจจะมีกำหนดว่า เดี๋ยวรอให้มั่นคงกว่านี้ก่อนนะ จะคบ เดี๋ยวรอให้สอบได้ เดี๋ยวรอให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ซึ่งมันดูแบบ มันมีแนวโน้มที่จะพัฒนานะ หรือแบบมันคุยกันรู้เรื่องมากขึ้น แต่ด้วยความที่ The Star กับ The Magician นะคะ มันยังเป็นความรักที่แบบ ยังถือยึดถือตัวเองเป็นหลักอยู่ เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าเริ่มบั่นทอนหรือเริ่มรู้สึกว่ามัน กดดันเกินไป มันก็จะถอยอะ เพราะฉะนั้น อะไรที่เป็นอยู่ในตอนนี้ถือว่าดีแล้ว การที่แบบไปแบบเรื่อยๆ ยังไม่ได้แบบ ต้องกำหนดกรอบว่า จะต้องคบกัน หรือจะต้องชัดเจนในตอนไหนอะไรเงี้ยค่ะ อืม ถือว่าค่อนข้างดีเลย มองว่าที่เป็นแบบเนี้ย กระทำแบบไหนก็คือไปแบบนั้นเรื่อยๆเลย พยายามไม่เปลี่ยนแปลงอะไรกันเยอะ เข้าใจที่เขาเป็นเขา เข้าใจ เขาเข้าใจที่เราเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยนะ มีสเปซ มีพื้นที่ให้กัน ทำงานก็ทำ ว่างก็คุย ประมาณนี้นะคะ อืม ดูราศีนะคะ ราศีเขามีแนวโน้มเป็นราศีอะไร Gemini มิถุน Aries เมษ Pisces มีน โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสำหรับคนมีคู่นะคะ ขอดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก่อนเป็นยังไงบ้าง ความรักที่ผ่านมา The Death ก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าเอ่ย ทำให้ต่างฝ่ายต่างแบบอยู่ในที่ของตัวเอง เราไม่ง้อเขาก็ไม่ง้อ The Magician Nine of Coins แต่ก็ยังคงสื่อสารยังคงไปกันต่อ ยังคงไปได้อยู่ แต่มันก็ไม่ได้หวือหวา ไม่ได้เป็นความรักที่หวานโรแมนติก หรือมันอาจจะเป็นเพราะมีเรื่องก่อนหน้านี้มาแล้วนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รักๆเลิกๆมาแล้ว รักเลิกแล้วกลับมา ได้พูดคุย แต่ต่างฝ่ายก็ดูนิ่งๆอ่ะ เหมือนแบบอาจจะเริ่มชินทุกครั้งที่กลับมา ทุกครั้งที่เริ่มต้นใหม่ ก็จะเริ่มความรู้สึกก็จะเริ่มลดลง แต่ก็ยังคุยกันดีอยู่ ก็ยังคงมีการสื่อสาร แต่ว่าในใจมันดูเหมือนแบบค่อนข้างเริ่มนิ่งหรือ เริ่มไม่ค่อยมีไฟ มี passion ที่น้อยลงกว่าแต่ก่อนนะคะ อืม แล้วเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเดือนธันวาคมเป็นยังไง อืม Page of Voice Two of Voice Six of Pentacles อุ้ย แบบนี้นะคะ แล้วก็ The Devil มันก็ยังคง คือถึงแม้ความสัมพันธ์มันจะ มีปัญหากันมากน้อยแค่ไหน มันก็ยังตัดกันได้ยาก อืม เนี่ย เพราะว่าด้วยความที่ The Devil อะ มันเป็น ความรักที่แบบ มันต้องอยู่ด้วยกัน ถึงจะไปจากกันแล้วมันก็กลับมาอยู่ดี บาง บางเรื่องคุยกันไม่เข้าใจ ขัดแย้งกัน คนนึงจะไปซ้ายอีกคนจะไปขวาอย่างเงี้ย มันมีความที่แบบพูดคุยกันไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ นะคะ แต่อาจจะเป็นเพราะ อาจจะมีฝ่ายหนึ่งอะที่ยังคงมีผลประโยชน์ร่วมกัน ต้องให้เงิน ต้องรับผิดชอบดูแลอะไรเงี้ย นะคะ มันก็เลยยังต้องไปต่อ หรือมันจะเป็นความรักที่แบบ รู้สึกว่าเป็น คู่ในอดีตชาติ คู่ ที่มันดึงดูดต่อกันมากๆ ต้องมาใช้กรรมร่วมกันอะไรเงี้ย อืม เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นการที่แบบสมมติ ยังมีกรรมร่วมกัน มันก็ยังต้องชดใช้ ไปเรื่อยๆ ถ้าหมดกรรมเมื่อไหร่ มันก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะแยกจากก็ได้ นะคะ แต่ในตอนนี้ยังได้อยู่ด้วยกันอยู่ไง อืม คือบางอย่างมันก็มีเบื้องลึกเบื้องหลัง เพราะว่า The Devil มันเป็น ความรักที่ มีความลับ มี เรื่องปกปิดไม่ชัดเจน มีอะไรซ่อนเร้นอยู่ อืม หรือถ้าถ้าอย่าง ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรก็อย่างเช่น รู้สึกอะไรก็ไม่ได้พูดกันตรงๆอะนะคะ เพราะว่าสองดาบมันก็เป็นสภาวะที่คิดอะไรแต่การกระทำอีกแบบอย่างเงี้ยก็ได้ มันดูขัดแย้งกันนะนะ ประมาณนั้น มันอาจจะเป็นความรักที่แบบ มันนานมาแล้ว มัน ผูกพันหลายๆอย่าง ร่วมกัน หรือบางคู่คือมีมีลูกด้วยกันแล้วก็ได้นะคะ แล้วอันนี้ต้องดูว่าสถานการณ์ต่างฝ่ายเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าคนที่เข้ามาดูมันอาจจะคนละสถานการณ์กันนะคะ ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรหนักๆเนาะ มันก็ยังคงไปต่อได้แล้ว บางคนเนี่ย ถือว่า ถ้าก่อนหน้านี้แย่ มันจะมีการปรับเปลี่ยนที่ดีขึ้นได้ อืม อาจจะตัวติดกันมากขึ้นอยู่ด้วยกัน มีความเข้าใจกันมากขึ้นโดยที่บางทีไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เหมือนมองตาก็รู้ใจกันไปหมดแล้วอะไรเงี้ย นะคะ เป็นประมาณนั้น ขอดูราศี มีราศีอะไรบ้าง Cancer กรกฎ Virgo กัน Scorpio พิจิก โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนมีคู่ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันได้นะคะ ถ้าอยากให้ทำหัวข้ออะไร คอมเมนต์ติชม บอกกันด้านล่างคลิปได้เลย วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ